สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวมรอีสานจ๊วดคือเก่าครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของแปลกครับบ่ฮู้ว่าอีหยังคือกัน พอดีบ่าวโจมันได้ของแปลกมา เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับ
ไปรถมาทางไหนนอกไป ยังอีก จวดก่อนเนาะจวดครับจวด
จวดอย่างเดียว
จวดอย่างเดียวกับบ่าวโจว่าปีสารคาม ครับบักม่อนอะม่อน สวัสดีครับวันพี่น้องมื้อนี้เจอกับบ่าวโจสารคามคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้หมานครับหมาน ว่าเต่า มีหัวเคยเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งผมก็บ่เคยเห็นคือกัน เต่าบ่มีหัวมันน่ะ เต่างับ จักแม่นบ่แม่นดอกยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเต่างับ ก็สิแม่นตัวนี่บ่เคยเห็น อยู่บ้านมีเต่างับ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ นี่มันหางมัน หาง นี่ถ้ามันนี่ก็จะเป็นหัวน่ะที่หางกับหัว นี่ลักษณะแบบนี้ นู่น บ่ แต่มันต่างกับเต่าบ้านอยู่เด้ เต่าบ้านผมเคยเห็นมันสิมี หัวมีหางออกมาทางหัวนี่แหละขาอยู่ออกที่นี่หัวก็อยู่ออกที่นี่เต่าบ้านนี่ครับนี่เต่างับ มันกระดองบ่กระดองนุ่นๆหมานอยู่หมดนี่แต่บ่กินเอาไปปล่อยครับเอาไปปล่อยบ่ได้กินครับเอาไปปล่อย คัก
พ่ออยู่ไส
นี่บ่อยู่หน้าบ้านนี่ครับ ไปซื้อบักฮุ่งมาตำกินข้าวแลง นี่พ่อเป็นอุปุอยู่ นี่อยู่นั่นน่ะหม้องไฟมืดๆแปลกครับเต่าบ่เคยเห็น เกิดมานี่แหละเต่างับ เคยเห็นบ่
บ่แล้ว พี่น้องเคยเห็นบ่ครับเคยเห็นแต่มันเห็นมีหัวมีหยังโลดเด้มีขาออกมาโลด เต่างอยบ่
บุ้ยบ่แม่นจินตลาเต่างอย นี่เต่างับเลยนี่ เนี่ยบ่เคยเห็นแต่เคยยินอยู่เคยยินชื่ออยู่ครับเต่างับนี่เห็นกับตัวนี่ล่ะ แปลกคือกันที่แรกไม่ก็ว่าบ่เรียกว่าเต่าพิการบ่มีหัวมันนั่นมีสองบักเห็นบ่ครับมันนี่มีสองผักตองมัน นี่ มองนี่ที่เป็น มอง หัวมันออกมานี่แง่ออกมา นี่ก็ เป็นสองบักของมัน
เบิ่งดีๆดูมีเลขบ่
บ่สนับสนุนให้เล่นเลขเด้อครับเลขแต่ละ <laughs> เลขบ่ออกได้งวดนี้วันที่1 เมษายนบ่ออก
เอาแป้งทาหรือเปล่า
เอาแป้งบ่ เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกผมบ่สนับสนุนเลขนะครับ จักหน่อยก็ดี เอาจะมีคนแหละครับเบิ้ง่
วางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูหัวมันออกมาเป็นแนวใด
ว่าง ถ้าเบิ้งจักหน่อยครับห้าหัวออกมาถ้าติดตามเบิ้งจักหน่อยจัก2 นาที นี่หรอกถ้าเบิ้งมันจะบอกว่าหัวมันจะเป็นสีใด ก็เห็น รอแป๊บครับ
ระวังขาจวดก่อน
ครับจวดก่อนครับจวดก่อนขา โอ้ยพี่น้องครับโอ้ เดี๋ยวไปปล่อยได้ครับบัดนี้ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติเดี๋ยวต้นสัตว์มัน สัตว์หากินแมงกินมันบ่กินดอกผมบ่กินเต่าไปปล่อยน้องน้ำเลยข้างๆบ้านนี่ครับ จะมีเนาะครับเนาะ เอาไปปล่อยก่อนครับ
ฝากกดติดตามตัวก่อน
ฝากกดติดตามด้วยครับเพจ เป็นยังไงวะ
บ่าวมร อีสานจ๊วด
บ่าวมร อีสานจ๊วดครับกับบ่าวโจ ว่าปีครับสารคาม เต่าอีกทีนึงครับพี่น้องก่อนจะเอาไปปล่อยมันชัดเจนผู้ใดเห็นเลขเด็กได้บ่สนับสนุนให้เลขเด้อครับ เห็นบ่ นี่หัวนี่หาง ตั้งหลัง มันกระดองหลดนู่นครับ ปล่อยเนาะครับเนาะเป็นต้นสัตว์ ตรงนี้แหละครับครับสวัสดีครับ